ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Oam Film Critic Review นะครับ และหนังที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับ มีชื่อว่า Princess Mononoke หรือเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดยไฮโยมิยาซากินะครับ ซึ่งผมให้ฉายากับเขาว่าเขาคือกาเบรียล กาเซียมาเควสแห่งวงการแอนิเมะนะครับ ออกฉายครั้งแรกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ มีความยาวประมาณอยู่ที่ สองชั่วโมงสิบสี่ นาที เรท พี จี สิบสาม ประเภท แอนิเมชัน ประจนภัย แล้วก็แฟนตาซีนะครับ เนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะครับ มันจะว่าด้วยเรื่องราวของเจ้าชายอาชิทากะนะครับ ซึ่งเจ้าชายคนนี้นะครับ เขาเนี่ยไปโดนคำสาปนะครับ มาจากหมูป่า ซึ่งสาเหตุก็เพราะเขาฆ่าหมูป่าครับ แล้วก็แบบเขาได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยถูกกับมนุษย์เท่าไหร่นะ ถูกเลี้ยงดูโดยสัตว์ป่าครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย มันก็จะมีการต่อสู้กันระหว่างหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านปืนไฟกับธรรมชาตินะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ย ข้อคิดเนี่ยของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือการที่มนุษย์เราเนี่ยไปทำลายผืนป่านะครับ แล้วก็แบบมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากที่มนุษย์เนี่ยไปทำลายธรรมชาตินะครับ และมันเป็นพฤติกรรมที่น่าเกลียดที่สุดนะที่ไปทำลายธรรมชาติเนี่ย แล้วก็แบบตัวแบบไฮโยมิยาซากิเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากโพโคโรโซเนี่ยที่เป็นผลงานของมิยาซากิแล้วก็สงครามในยูโกสลาเวียนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็นหนังที่ดีที่สุดนะที่ผมเคยดูมาแล้วมันคือผมดูหนังจิบิหลายเรื่องแล้วก็จะรีวิวในช่องเก่าคือ โอ โอ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งถูกลบไปแล้ว แล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่จะไปสปอยนะครับ ผมจะขอให้คะแนนก่อน ซึ่งคะแนนที่ผมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็คือ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยครับ แล้วก็เราจะเข้าสู่ช่วงสปอยแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยดูไปดูก่อนเลยนะครับ และใครที่ดูแล้วก็มาฟังผมก็ได้เลยนะครับ เรื่องราวมันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ในยุคโมราเมชิ ซึ่งมันเป็นยุคหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับ ประมาณแบบปกครองมาตั้งแต่ประมาณแบบประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงศตวรรษที่ สิบหก ครับนะครับ มันเป็นเรื่องราวของเจ้าชายคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าอาชิทากะ ซึ่งเขานะครับเผลอไปฆ่าหมูป่าคนหนึ่ง หมูป่าตัวหนึ่งเนี่ย แล้วก็แบบตัวของหมูป่าตัวนี้นะครับ ก็แบบทำอะไรก็ไม่รู้ร้องตะโกกตะกาย แล้วก็แบบคำสาปเนี่ยมันไปโดนตัวของอาชิทากะใช่ไหม แล้วก็แบบทุกคนก็เฮนะครับที่ปกป้องหมู่บ้านได้เนี่ย กลุ่มแบบคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เชิญให้ตัวของอาชิทากะเนี่ยไปร่วมกินข้าวด้วยแล้วก็แบบ มือเนี่ย มือเนี่ย มันไปโดนแบบคำสาปครับซึ่งคำสาปนี้เนี่ยมันจะฆ่าชีวิตเขาได้ อาชิทากะเนี่ยจึงเลยขอบคุณหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยแล้วก็แบบเดินทางจากไปนะครับ อืมแล้วก็แบบหลังจากที่แบบซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาให้ไอ้แบบ กริดแบบเป็นกริดคริสตัลเนี่ยให้กับตัวของอาชิทากะแล้วก็เดินจากไปเนี่ย พอมาถึงที่เมืองเนี่ยอาชิทากะเนี่ยก็ได้แบบไปซื้ออาหารครับ ไปซื้ออาหารนะครับแล้วก็ให้ทองมา แล้วก็แบบอาชิทากะเนี่ยได้พบเจอกับ ไอ้ชายอ้วนๆคนหนึ่งนะครับ ซึ่งชายอ้วนๆคนนี้เนี่ยก็ได้ถามเรื่องเกี่ยวกับอาชิทากะมากมายนะครับอาชิทากะก็พูดกับเขา จนกระทั่งเนี่ยอาชิทากะเนี่ย เขาเนี่ยได้เดินทางไปที่ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งมันเป็นหมู่บ้านปืนไฟครับ โดยที่หมู่บ้านนี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ปกครองอยู่ซึ่งท่านหญิงคนนี้เนี่ยก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตปืนไฟนะครับ อืม ซึ่ง เอาเข้าจริงๆนะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วก็ คณะของพวกของเธอเนี่ยถูกโจมตีโดยเหล่าหมาป่าครับ ซึ่ง เนื่องด้วยมีเทคโนโลยีที่สูงเนี่ยก็เลยสามารถที่จะกำจัด เนี่ยตัวของ หมาป่าตัวนั้นได้นะครับ อืม แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยตัวของอาชิทากะเนี่ยก็ได้เจอกับท่านหญิงคนนั้นเนี่ย ท่านหญิงเนี่ยก็ได้ พูดคุยกับอาชิทากะอะไรแบบนั้น ตัดไปที่ป่าก่อน อาชิทากะเนี่ยได้ช่วยเหลือคนสองคนซึ่ง คนสองคนนี้เนี่ยถูกระบุว่ามาจาก เมือง เมืองปืนไฟดังกล่าวครับซึ่งมันเป็นเมืองที่ไฮเทคมากแล้วก็แบบ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็แบบ ก็ได้ละ ก็ ชาวบ้านเนี่ยก็ เฮว่า เนี่ยชายสองคนนั้นเนี่ยรอด ซึ่ง เนี่ย จากนั้นเนี่ย ก็มีแบบ การโจมตีของแบบ คือตัวของเจ้าหญิงโมโนโนเกะเนี่ยเข้ามาบุกเพื่อโดยหวังที่จะฆ่าตัวของท่านหญิงคนนั้น ซึ่งท่านหญิงคนนั้นเนี่ยก็ เล่นงานเธอได้แล้วก็แบบ แบบ ตัวของแบบ เจ้าชายอาชิทากะเนี่ย ก็ไม่อยากจะให้ ท่านหญิงเนี่ยฆ่า ตัวของแบบเจ้าหญิงโมโนโนเกะดังนั้นเนี่ย จึงเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยสลบ แต่ เรื่องเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องก็คือ ตัวของแบบ ผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่เป็นโสเภณีเนี่ยอดีตโสเภณีเนี่ย ยิงปืนใส่ ตัวของอาชิทากะโดยไม่ได้ตั้งใจครับ ซึ่งเมืองปืนไฟดังกล่าวเนี่ยก็ถูกโจมตีโดยพวกซามูไรนะครับจาก พวกแบบจักรวรรดิ จาก องค์จักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แบบมีการแบบฟาดฟันกันตลอด ส่วนตัวของแบบ ตัวของท่านหญิงเนี่ยก็อยากจะกำจัดเทพแห่งผืนป่านะครับแล้วตอนจบมันเป็นยังไงไปดูกันเลย ซึ่งตอนจบนะครับก็คือ นะครับ องค์เทพนั่นเนี่ย ตาย เทพแห่ง ป่านะตายส่วนตัวแบบ เจ้าหญิงโมโนโนเกะเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ส่วนตัวของอาชิทากะเนี่ยก็หายดีแล้วก็เดินทางผจญภัยต่อไปส่วน ท่านหญิงแห่งหมู่บ้านปืนไฟเนี่ยก็ตอบแทนบุญคุณที่อาชิทากะเนี่ยช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ นะ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย หมายเหตุนะครับคือหนังเรื่องนี้เนี่ยเคยเป็นตัวแทนญี่ปุ่นเข้าชิงออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมครั้งที่ เจ็ดสิบ ครับแต่ก็ not nominated ครับซึ่ง Spirit Away เนี่ย ได้ในสาขา Best Animated Feature แต่ไม่ได้ในสาขา Best Foreign Language Film และสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอีกทีครับ